เงินดิจิทัล ทางรัฐ ล่าสุดวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด คือลงทะเบียนวันสุดท้ายเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่ม ที่มีการเปิดลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ก็มาดูกันเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเงินครับ สำหรับเงินในตรงนี้สำหรับคนที่จะไม่พลาดนะครับ คุณต้องไปทำการลงทะเบียนด่วนเลยนะ แต่กลุ่มนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นกลุ่มที่ ได้เงินนะครับ ที่สามารถไปใช้ในแอปพลิเคชันทางรัฐ จะไม่ได้เป็นเงินสดของกลุ่มที่จะมีกลุ่มที่ได้เงินสดนะ ส่วนกลุ่มเงินสดเนี่ยตรงนี้ก็คือจะประกอบไปด้วยหลายกลุ่มนะครับ ซึ่งผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้ว สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาย้ำเตือนเรื่องสำคัญครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือไม่มั่นใจคุณสามารถลงทะเบียนทั้งสองกลุ่มได้เลยนะ กลุ่มใช้สิทธิ์ผ่านทางรัฐก็ได้ แล้วก็สามารถจะรับเงินของกลุ่มที่เป็นในส่วนของรับเงินสดก็ได้นะ เพื่อกันเอาไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันไม่ทันนะครับ เพราะว่าถ้าปิดลงทะเบียนไปแล้วก็ปิดเลยนะดังนั้นเนี่ยฝากเอาไว้กับทุกท่านด้วยครับ การเปิดลงทะเบียนของเงินในรอบนี้นะครับสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหามาแล้วจนจะปิดการลงทะเบียนครับ ก็คือพูดง่ายๆคือวันสุดท้ายเนี่ยคือ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด วันที่ สิบห้า ยังทัน แต่ สิบหก กันยาจะไม่ทันแล้ว จะต้องเป็นกลุ่มของใช้บัตรประชาชนในใช้การใช้สิทธิ์นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่ม อื่นนะครับ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะ ซึ่ง แนะนำว่า ถ้าคุณมี คือแนะนำว่าให้รีบลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนในกลุ่มของสมาร์ทโฟน เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงทะเบียนเนี่ยจะเสียโอกาสได้หากมีการปิดรับลงทะเบียนไปแล้วคุณไม่ลงทะเบียนนะครับ รวมถึงบางทีเนี่ยคุณไม่มั่นใจว่าคุณกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่ได้เงินสดหรือเปล่าก็ให้ลงทะเบียนตรงนี้ไปด้วย เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดังนั้น หากคุณคิดว่าคุณตามผ่านเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมีหกข้อนะผมสรุปเอาไว้แล้ว ถ้าคุณลงทะเบียนแล้วจากนั้นก็ต้องรอตรวจสอบผลนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านตามเงื่อนไขหกข้อในคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วคุณก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน การใช้เงินก็จะใช้ในแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองครับ นี่คือข้อมูลสำคัญครับที่มาฝากกับทุกท่าน ว่าลงทะเบียนสุดท้ายเนี่ยคือ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ส่งไปกับ คลิปนี้ไปให้เพื่อนกับที่คุณ ต้องการให้เขาลงทะเบียนนะครับ หรือว่าคนในครอบครัวคุณนะครับ อย่าพลาดที่จะ ทำการลงทะเบียน วิธีการลงทะเบียนทำอย่างไรก็มีสอนสาธิตทำไปพร้อมกันครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้